สายลมเหนือทุ่งราบเจ้าพระยา พัดผ่านโค้งน้ำ พาระลอกคลื่นล้อแดดเป็นประกาย เป็นต้นกำเนิดพรายฟองเนียนละมุนของเบียร์ไทย ที่ถูกปากคุ้นลิ้น จากรุ่นสู่รุ่นมากว่า 75 ปี เบียร์สิงห์เบียร์จากบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่เบียร์ของคนไทย ย่างก้าวอันมุ่งมั่นของพระยาภิรมย์ภักดีที่จะก่อตั้งอุตสาหกรรมเบียร์แห่งแรกของไทยเริ่มปรากฏเป็นรูปธรรมในปีพุทธศักราช 2476 ณ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ภายใต้พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมเบียร์ไทยเพื่อทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ เป็นครั้งแรกที่คนไทยเดินทางไกลไปถึงเยอรมันเพื่อศึกษาวิชาการปรุงเบียร์ นำความรู้กลับมาผลิตเบียร์ไทยขนาดแท้ไม่ซ้ำใคร เบียร์ไทยหลากรสจากบุญรอดบริวเวอรี่สร้างคำล่ำลือในหมู่นักดื่มชาวไทย ว่าเบียร์ของท่านเจ้าคุณนั้นถูกปากรื่นคอถึงใจจริงๆ ในที่สุด ความนิยมต่อเบียร์ไทยตราสิงห์ก็กลายเป็นจุดเริ่มแห่งตำนานเบียร์สิงห์จากบุญรอดบริวเวอรี่ที่เคียงคู่กับคนไทยมาถึงทุกวันนี้ เมล็ดข้าวมอลต์คัดพิเศษจากข้าวบาเล่พันธุ์ดีนำมาบดและผสมกับน้ำที่ผ่านการปรับสภาพให้สะอาดบริสุทธิ์ มีการให้ความร้อนและควบคุมอุณหภูมิอย่างเหมาะสม เพื่อให้เอนไซม์ย่อยแป้งในมอลต์ให้กลายเป็นน้ำตาล หลังจากนั้นจะนำสู่กระบวนการกรองแยกกาก และนำของเหลวที่ได้นี้ เข้าสู่หม้อต้ม เพื่อต้มให้เดือด แล้วเติมดอกฮอปเพื่อรสชาติและความหอม ของเหลวที่ได้นี้จะถูกส่งเข้าถังพัก และนำไปลดอุณหภูมิ มีการเติมอากาศบริสุทธิ์และยีสต์เพื่อเข้าสู่กระบวนการหมักในถังสแตนเลสขนาดใหญ่ การหมักนี้ใช้เวลาประมาณ 7-10 วัน เมื่อเสร็จแล้วจะมีการแยกยีสต์ออก และน้ำเบียร์ที่ได้นี้ยังมีรสชาติที่ไม่ดีนัก จึงต้องนำมาบ่มในถังเย็นสุญญากาศ กระบวนการสุดท้ายคือการกรองให้ได้น้ำเบียร์ที่ใส ควบคุมปริมาณแอลกอฮอล์ให้ได้มาตรฐาน ซึ่งจะได้เป็นน้ำเบียร์ลาเกอร์ และเข้าสู่การบรรจุผลิตภัณฑ์ เพื่อจัดส่งรสชาติเบียร์ที่ลงตัว สู่นักดื่มทั่วไทย และในอีกกว่า 40 ประเทศทั่วโลก สิงห์เกิดที่ริมน้ำ เติบโตด้วยสายน้ำ สำนึกในความบริบูรณ์ของแหล่งน้ำ เราลงทุนป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง ในฐานะผู้บุกเบิกของภาคอุตสาหกรรมไทย ที่นำระบบบำบัดน้ำทิ้งอันทันสมัยมาใช้กับทุกโรงงาน เพื่อป้องกันมลภาวะ รักษาน้ำสะอาดใสไว้ให้ลูกหลาน สิงห์เกิดในเมืองไทย โดยคนไทย เติบโตด้วยการอุ้มชูของผู้บริโภคชาวไทย สิงห์จึงผูกพันกับสังคมไทย ด้วยสำนึกร่วมพัฒนาสังคมไทยให้ก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน ในด้านการศึกษา มูลนิธิพระยาภิรมย์ภักดี มอบทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่อง แก่นิสิตนักศึกษากว่า 30 สถาบันทั่วประเทศ ในทางการแพทย์ สิงห์ร่วมมือกับหน่วยแพทย์อาสาสาขาต่างๆ เพื่อเดินทางไปให้บริการสาธารณสุข ในด้านศิลปะวัฒนธรรม สิงห์ร่วมเผยแพร่และสืบสานงานศิลปะและวัฒนธรรมหลายแขนง จะลงจิตวิญญาณความเป็นไทยและร่วมสมัยด้วยศิลปะวัฒนธรรมสากล ในด้านการกีฬา สิงห์ปลูกฝังความรักกีฬา พัฒนาเยาวชนและนักกีฬาอาชีพ ให้ก้าวสู่ศักยภาพระดับนานาชาติ ในด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิงห์ร่วมสนับสนุนงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างหลากหลาย ผนึกกำลังกับคนไทย เพื่อถนอมแหล่งทรัพยากรของชาติไว้ให้ยืนยาว เช่นเดียวกับคนไทยทุกคน สิงห์ยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อแผ่นดินไทยตลอดมา กว่า 75 ปี ที่สิงห์กำเนิดขึ้นด้วยความตั้งใจแน่วแน่ของคนไทย สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คุณภาพ เติบใหญ่ด้วยประสบการณ์และความทันสมัย สิงห์ก้าวไกลสู่ตลาดโลกด้วยคุณภาพที่ยืนยันด้วยรางวัลและเกียรติบัตรเหรียญทอง อีกทั้งยังได้ผ่านการรับรองระบบบริหารคุณภาพ ISO 9001 เวอร์ชัน2000 และระบบ GMP and HACCP ที่เป็นการยืนยันมาตรฐานในระดับสากล การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งด้วยเทคโนโลยีและบุคลากรทำให้บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่เติบโตเป็นธุรกิจชั้นนำของคนไทยนำแบรนด์ไทยให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ตราบเท่าที่สายน้ำเจ้าพระยายังคงหลากไหล บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่และสิงห์จะยังอยู่คู่กับสังคมไทยอีกเท่านาน